เคยไหมครับ ส่งข้อความผิดกลุ่ม นินทาเจ้านายแต่ดันส่งเข้าไลน์กลุ่มบริษัท หรือส่งสติกเกอร์บอกรักผิดคนไปหาลูกค้า อาการมือลั่นแบบนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคนครับ และผมเชื่อว่าหลายคนเคยรอดตายมาได้เพราะปุ่ม Unsend หรือยกเลิกข้อความ แต่ผมต้องบอกข่าวร้ายครับ ปี 2026 นี้ กติกาเปลี่ยนไปแล้ว ปุ่มช่วยชีวิตที่คุณเคยใช้ อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพื่อช่วยคุณเสมอไป วันนี้ผมจะพามาเจาะลึกกฎเหล็กใหม่ LINE 2026 เรื่องการยกเลิกข้อความที่คุณต้องรู้ก่อนที่จะงานเข้าครับ มาเริ่มที่เรื่องสำคัญที่สุดก่อนเลยครับ จากเดิมที่เราเคยกดยกเลิกข้อความย้อนหลังได้นานถึง 1 วันเต็มๆ หรือ 24 ชั่วโมง ลืมเลขนั้นไปได้เลยครับ นโยบายใหม่ปี 2026 บีบเวลาของคุณให้เหลือแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้น หมายความว่าถ้าคุณเผลอส่งข้อความผิดตอนเที่ยง แล้วเพิ่งมารู้ตัวตอนบ่ายโมงนิดๆ จบครับ ปุ่ม Unsend จะหายไปทันที คุณจะไม่สามารถดึงข้อความนั้นกลับมาได้อีกแล้ว นี่คือ lost time หรือเวลาที่หายไปที่น่ากลัวมากสำหรับคนทำงานครับ และที่เจ็บปวดกว่านั้นคือ ต่อให้คุณกดยกเลิกทันภายใน 1 ชั่วโมง แต่ LINE ก็ยังทิ้งร่องรอยเอาไว้ครับ ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีกับข้อความระบบที่ขึ้นว่า "You unsent a message" หรือคุณยกเลิกข้อความ ถึงข้อความต้นฉบับจะหายไป แต่ไอ้เจ้ากล่องข้อความแจ้งเตือนนี่แหละครับ ที่ยังประจานเราอยู่ มันสร้างความสงสัยให้อีกฝ่ายทันทีว่า เอ๊ะ พิมพ์อะไรมา ทำไมต้องลบ มีความลับอะไรหรือเปล่า เรียกว่าลบข้อความได้ แต่ลบความสงสัยไม่ได้ครับ จุดนี้สำคัญมาก ผมขอย้ำเตือนมือใหม่หรือคนที่กำลังลนลานนะครับ เวลาจะเอาข้อความออก ห้ามกดปุ่มลบหรือ delete เด็ดขาด ปุ่มลบมันแค่ลบออกจากหน้าจอเราคนเดียวครับ คู่สนทนาเขายังเห็นข้อความนั้นครบทุกตัวอักษร ถ้าจะเอาออกให้หายไปจากทั้งสองฝั่ง ต้องตั้งสติแล้วเลือกเมนูยกเลิกข้อความหรือ Unsend เท่านั้นนะครับ แล้วถ้า 1 ชั่วโมงมันไม่พอ หรือไม่อยากให้ขึ้นเตือนว่ายกเลิกข้อความล่ะ ปี 2026 นี้ LINE เขาเลยมีทางออกใหม่มาให้ แน่นอนว่าต้องแลกด้วยเงินครับ นั่นคือ LINE Premium ในราคาเดือนละ 169 บาท สิ่งที่คุณจะได้คือ พลังการย้อนเวลาที่มากกว่าคนอื่น จาก 1 ชั่วโมง ขยายไปเป็น 7 วัน คิดดูครับ เผลอส่งงานผิดคืนวันศุกร์ นึกได้อีกทีเช้าวันจันทร์ คุณก็ยังกลับไปลบสบายๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และไฮไลท์ที่พีคที่สุดของตัวพรีเมียมคือฟีเจอร์นี้ครับ Unsend Discreetly หรือการลบแบบไร้ร่องรอย ปกติลบแล้วจะขึ้นเตือนใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณใช้พรีเมียม และอีกฝ่ายยังไม่อ่านข้อความ คุณสามารถดึงข้อความกลับได้โดยที่ไม่มีการแจ้งเตือนใด ๆ ในห้องแชทเลยครับ เหมือนนินจาที่แวบมาแล้วก็หายไป ไม่มีใครรู้ว่าเคยมีข้อความส่งมา นี่คือฟีเจอร์ที่หลายคนยอมจ่ายเพื่อแลกกับความสบายใจครับ สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ใช้ทั่วไปจำเลขนี้ไว้ให้ดี 1 ชั่วโมงคือเวลาชีวิตของคุณ พลาดแล้วต้องรีบแก้ แต่ถ้าคุณทำธุรกิจ คุยงานสำคัญ หรือรู้ตัวว่าเป็นคนมือลั่นบ่อยๆ การลงทุนกับ LINE Premium เดือนละ 100 กว่าบาท แลกกับเวลา 7 วัน และการลบแบบเนียนๆ ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใด สติสำคัญที่สุด เช็คก่อนส่งดีที่สุดเสมอ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ